กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตุ้ยอภิชัยบดินเดโชโซคู ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม ROM EP 4.0 วันแรกนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาไปเปลี่ยนอาชีพจาก Assassin Cross เป็น Guillotine Cross กันนะครับ เมื่อเราเก็บ job ได้ถึง 70 แล้วนะครับ ก็จะมี quest ขึ้นมาให้เปลี่ยนอาชีพเป็น Guillotine Cross นะครับ ให้มาที่นี่เลยที่ที่เราเปลี่ยนอาชีพทุกครั้งนะครับ quest ส่วนใหญ่ก็แค่คุยๆนะครับ ไม่มีอะไรยากเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเราก็ตามๆไปนะครับ เลือกอาชีพนี้ไป เปลี่ยนอาชีพที่โมล็อกนะครับ มันบอกให้ไปที่โมล็อกต่อเลย แล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมมานะครับ ก็จะมี Ice Cube ครับ 200 ชิ้นนะครับ นี่นะครับต้องใช้ Christmas Sock นะครับ 100 ชิ้น แล้วก็เกล็ดมังกรนะครับใช้ 2 ชิ้น เพื่อใช้ในการเปลี่ยนอาชีพเป็น Guillotine Cross นะครับ เดี๋ยวเราว่าไปมอร็อกกันเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 ทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ รอเซิร์ฟเปิดมาตั้งแต่ 6 โมงเย็นเลยทีเดียว ไปคุยกันตรงนี้ต่อนะครับ เพื่อนๆอยากให้ ลองฟาร์มด้วยสายอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ถ้าผมมีของพอผมจะทำไว้ให้ชมนะครับ เอาตีตีเอาตีตีก็ตีครับ รับจดหมายมา ต่อไปไปเมืองจูโน่นะครับ เมืองจูโน่ต้องไปอันเดบารันก่อนนะครับ อันเดบารันนี่จะมี warp ตรงนี้เพิ่มมานะครับ จากตอนแรกมันไม่มีนะครับ เราก็เดินตรงไปได้เลย เดี๋ยวจะเปิดแผนที่ใหม่จนไปถึงเมืองจูโน่นะครับ รีบเปลี่ยนอาชีพแล้วก็รีบไปจับจองที่ฟาร์มกันก่อนนะครับ เปิดใช้งานไปก่อนยังไม่เปิด quest นะครับ แล้วก็เดินขึ้นไปต่อข้างบนครับ map นี้ก็จะเป็น map ใหม่นะครับ ชื่อว่า Border Checkpoint map นี้ก็จะมี monster ใหม่อยู่มากมายก่ายกอง เดี๋ยวเราค่อยมาทำรายละเอียดในการฟาร์มกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่ผมจะมาฟาร์มนะครับ คนยังน้อยอยู่เลยรีบเปลี่ยนอาชีพแล้วรีบมาฟาร์มดีกว่า หลักๆฟาร์มผมก็จะใช้เป็นสาย Soul Breaker อยู่นะครับ แต่บางคนก็อาจจะใช้เป็นสาย Grimtooth ก็ได้นะครับ ก็เห็นทางเซิร์ฟจีน ผู้เล่นเซิร์ฟจีนเขาก็แนะนำกันไว้ ส่วนสาย double กับสาย cri ก็ไม่ทันกินนะครับ เปิดใช้งาน teleport ไปก่อนแล้วก็เดินต่อขึ้นไปที่เมืองจูโน่ครับ ฮาปี้ขยะตอนนี้ราคาดีนะครับแต่ว่าโอกาส drop มันเพียง 2% เท่านั้นเอง 2-3% นะครับเท่าที่ผมดูมาใครจะมาฟาร์มก็ เหมือนกับเสี่ยงดวงนิดหน่อยนะครับโอกาส drop มันน้อยมาก พอๆกับกระดูกออกเลยนะครับใครตีกระดูกออกได้ จน stamina เหลือง stamina แดงได้ประมาณเท่าไหร่ก็ตัวนี้ก็ได้พอๆกันนะครับ เปิด map ใหม่แล้วเมืองจูโน่ มหานครลอยฟ้าเฮ้ย ไปต่อครับ เขาบอกให้เดินไปทางด้านบนนะครับ เรามาเปิดจุดวาร์ปไว้ก่อน เรียบร้อยเปิดจุดวาร์ปครบ3 map แล้วครับ เดินไปเปลี่ยนอาชีพต่อเลย เปิดจดหมายต้องมาเปิดไกลถึงนี่เลยเหรอ ตามไปครับ เข้ามาแล้วให้คุยกับ Guillotine Cross ตัวนี้นะครับเจ้าก็รู้การเดินทางของเราเป็นช่วงเวลาที่ดีเสมอข้าไม่จำเป็นต้องพูดมากกับเจ้าเจ้าสามารถเดาวัตถุประสงค์คำเชิญของข้าได้อย่างแน่นอน จุดๆๆไปก่อนครับ ดังนั้นตอนนี้เจ้าสามารถเข้าใจความใจของข้าได้หรือไม่จุดๆๆไม่รู้อะไรสำคัญสำหรับข้า สิ่งที่สำคัญก็คือเฝ้าดูเจ้าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมากเกินไปเข้าร่วมกับพวกข้าข้าสนใจครับ ดีมาก ขั้นแรกก็ตอบจุดๆๆไปก่อนนะครับแล้วก็ ขั้นอันที่3ก็ตอบว่าข้าสนใจนะครับ คนแรกพาเราวาร์ปเข้ามาที่นี่ให้เราจัดการอะไรเนี่ยเอาชนะพวกแข็งแกร่งทั้งหมดก็จัดไปดีครับ เคลือบพิษครับออกฮีโร่เลย โอ้โหออกฮีโร่ตัวปลอม Goblin Leader น่าจะให้ตีบอสให้หมดนะครับเดี๋ยวผมจะลองตีบอสทั้งหมดดูนะครับ เดรก ครบแล้วภาวะออกมาแล้วครับ ต่อมาคุยกับคนแรกอีกรอบนะครับคุยอีกทีครับยังให้คุยอยู่อีก ส่งมอบไอซ์คิวโอเคเราผ่าน dungeon ของเขาแล้วก็ส่งมอบไอคิวไป200ชิ้นนะครับคนแรก ต่อมาคนที่2ภาวะไปแล้วครับ เข้ามาให้กำจัดคนชั่วนะครับ จัดไปคนชั่วไอคนชั่ว อยู่ไหนอีกนี่นะครับ ให้คนที่2ที่เราคุยเข้ามานี่คือให้เราตีคนทั้งหมดนะครับไอ้เจ้าพวกคนชั่วอยู่ไหน นี่ไง เรียบร้อย เสร็จแล้วก็คุย กับคนที่2นะครับ คุยไปเรื่อยๆ แล้วก็ส่งมอบ Christmas sock ให้เขานะครับ100ชิ้น เราเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคุยกับคนที่3ครับ ไป อันนี้ให้กำจัดอะไร กำจัดสิ่งของแดงๆเหล่านั้นให้หมด โอเค แดงๆครับ จัดไปแดงๆ ตัวไหนที่ชื่อลงท้ายด้วย red นะครับ จัดการให้หมด หรือดูที่สีก็ได้ครับ ตัวไหนสีแดงก็จัดการมันซะ โอเค นึกว่าต้องกำจัดโพลิ่งไอตัวชมพูซะด้วย แล้วก็ส่ง quest ครับ คุยจบแล้วคุยกับคนกลางมาอีกรอบนึง ไม่เรียกร้องอะไรเหรอ ส่งมอบ dragon ครับ2ชิ้นนะครับ เราเตรียมมาแล้วจัดไป คุยอีกรอบนึง เฮ้ย ไม่ตีสิ เริ่มต้นพิธีเปลี่ยนตำแหน่ง Guillotine Cross เตรียมพร้อมครับผม เรียบร้อยนะครับ มาในห้องโถงที่เราคุ้นเคย เราไปเปลี่ยนอาชีพกันเลยไม่ยากเลยนะครับ จัดการเปลี่ยนเรียบร้อย รอคอยมาตั้ง 5-6 เดือนสำหรับคลาสนี้ เท่ไม่เบาไง เท่ปะครับ เท่นะครับ ขอถ่ายรูปกับห้องโถงหน่อยนะครับ โอ้ชุดเกราะนี่มันปวดไหล่จริงๆเลย ตึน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  ขอยืนตรงนี้แล้วกันไม่ท่าปวดไหล่เป็นยังไงกันบ้างครับมันไม่ยากอย่างที่คิดนะครับใน EP นี้ก็สามารถอัพ status ได้ถึง119นะครับแล้วก็ปลดล็อก base level ได้ถึง110นะครับส่วน job ยังตันที่40อยู่นะครับ ต้องรอ patch หน้าถึงจะปลดได้ถึง60นะครับ อ๋อ skill class ใหม่มาแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นไปทางสาย Soul Breaker ก่อนนะครับเพื่อเอาไปใช้ในการเก็บเลเวล ไว้ติดตามในคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวลองอัพนู่นอัพนี่ไปทดลองกันดูก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะกินเจ้า job ให้ได้สัก10 job 10ก่อนนะครับเพื่อเอา skill เสริม Soul Breaker ให้เต็มนะครับอ๋อแล้วก็ผมเก็บบอร์ดไว้กดสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเดี๋ยวผมกดบอร์ดก่อน เฮ้ยต้องใช้อันนี้แล้วอ่ะมีอันใหม่เพิ่มมานะครับ110ดีเลยอัน100เราจะได้ไปให้ตัวรองเรากดนะครับ กดบอร์ดเลยครับผม เอา EXP นะครับ กดบอร์ดไป10อันโอ้โหได้ job มาครึ่งทางเองครับ เราต้องกดขวด job ต่อนะครับจะจัดไปเบาๆสัก100ขวดนะครับ จัดไป ได้มาเท่าไหร่อ่ะ <laughs> 100 ขวดได้มาแค่เลเวล2เอง ต้องเก็บ job ทั้งหมดหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน4ล้านนะครับโหใช้เยอะเอาเรื่องเลยนะเนี่ย จัดไปอีก100 ขวดนะครับ มาได้มาเลเวล3กับอีกเกือบเกือบเต็มเลเวล4นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บ job เองดีกว่า กด job นี้ผมเก็บไว้กดสำหรับเวลาผมสวิตช์เป็นอาชีพใหม่นะครับจะได้กด job ให้มันเลื่อนคลาสไปเลยนะครับเพราะว่าเวลาสวิตช์เป็นอาชีพใหม่นะครับคลาส1เนี่ยมันเก็บเลเวลค่อนข้างยากนะครับ เราก็อัดขวด job ไปให้มันขึ้นคลาส2แล้วเราค่อยเก็บเลเวลมันจะง่ายกว่านะครับ อันนี้เป็น trick เล็กๆน้อยๆ นี่เห็นเขาว่าเปลี่ยนสีเสื้อผ้าได้ด้วยนะครับ นี่มาเปลี่ยนตรงนี้นี่เองเดี๋ยวผมใช้เป็นสีเดิมไปก่อนนะครับ นี่ตัวเปลี่ยนสีเสื้อผ้าตรงนี้นะครับตรงนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอยากรู้อยากให้ทดลองอะไรสามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้หรือเข้าไปพูดคุยได้ที่ Facebook ตุ้ยอภิชัยบดินเดโชโซคูนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ โคตรเท่